เออเรามาดู เดินไหว้ไปดูแต่ว่ามันผมไม่ชอบมาดูเออนี่ไงเราก็งงแม้แต่ เป็นเป็น หินยกนะฮะ
ครับผมหินหยก
นะฮะ หินยกฮะยกแค่นะฮะ
นะครับหินหยกนะครับที่ถ้ำที่สร้างขึ้นตรงข้ามกับเจดีย์
ก็อย่างนี้ ใช่ครับ
อะไรนะกาบาเอ
เรือกบาเอครับผมปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับสมัยนายกรัฐมนตรีอุนุ
ครับ
รัฐบาลอินเดียให้พระพรหมสารีริกธาตุนะครับให้มาจากประเทศอินเดียแล้วก็ขอให้รัฐบาลพม่าสร้างเจดีย์
เออ เออ
ก็เลยรัฐมนตรีอุนุก็สร้างเจดีย์องค์นี้แล้วก็มีห้องพระพรหมสารีริกธาตุข้างในนะครับเราเข้าไปดูได้ แต่ว่าเราก็ไม่มีไม่ไม่ ไม่สามารถจะดูพระพรหมสารีริกธาตุได้นะฮะเขาเก็บไว้ในโต๊ะล็อกไว้นะฮะ
อ๋อครับ อ๋อ
ก็เลยทางทางนี้ก็คืออย่างนี้ครับมีเหตุผลก็คือ ทุกประเทศนะฮะทุกทุกทุกหลายประเทศศาสนาพุทธนะฮะหลายประเทศมาที่นี่นะฮะประสบการณ์ที่นี่ แล้วก็ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่นะฮะแล้วก็ปีสองพันสิบสอง